สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ MoneyDaily ประจำเช้าวันนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับคุณธิติกรกับดิฉันณทิพย์รดาค่ะ
ปัจจัยการลงทุนวันนี้นะครับจับจองไปที่ผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่สุดแล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าตลาดนั้นมีการคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นก็คือถ้อยแถลงของประธานเฟดเนี่ยนะครับที่ออกมายืนยันถึงมาตรการ คิว อี มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากนี้มีการยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะชัดเจนเลยว่าเดินหน้าสานต่อแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
คิว อี วงเงินกว่า แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐไปจนถึงวงเงินในการซื้อคืนพันธบัตรกลุ่มที่เป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับกว่า
ค่ะ
สี่หมื่น ล้านดอลลาร์แต่สิ่งที่น่าระวังก็คือการประเมินเรื่องของ จี ดี พี ไตรมาสที่สองที่จะประกาศออกมาคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการติดลบกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบกว่า
อ๋อ
เจ็ดสิบ ปีเลยเออ
ใช่ค่ะนะคะ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ผลักดันให้ราคาทองคำเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดนะคะ
ครับ
ที่เคยทำไว้เมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญกับอีก เจ็ดสิบ เซนต์นะคะ ในตลาดสปอตเดี๋ยววันนี้เราจะมาประเมินเรื่องนี้กันด้วย ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในโซนเอเชียค่ะ
ครับ
คุณตาคะเช้าวันนี้เนี่ยนะคะเขามีการลุ้นผลประกอบการกัน
ครับ อืม
ผลประกอบการของซัมซุงออกมาในไตรมาสที่สองนั้นเติบโตได้ เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ได้รับความต้องการการผลิตชิปมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันฝากฝั่งจีนหัวเว่ยนะคะเขารายงานมาด้วยบอกว่าตอนนี้ยอดขายของหัวเว่ยแซงหน้าซัมซุงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่งผลทำให้ในไตรมาสที่สองค่ะ หัวเว่ยกลายเป็นบริษัทที่เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกที่มีมูลค่าของยอดขายเติบโตเต็มที่
แม้จะถูกสกัดกั้นอย่างเต็มที่จากทางสหรัฐนะครับแต่ว่าหัวเว่ยในเชิงของการเป็นสมาร์ทโฟนยอดนิยมตอนนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลกจริงๆเลย
อืม ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ่า
ดังนั้นนะคะภาพรวมการลงทุนต่างๆในวันนี้นะคะ
ครับ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตผู้อำนวยการอาวุโสจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ค่ะ สวัสดีค่ะคุณประกิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ประเมินแนวโน้มความเคลื่อนไหวหุ้นไทยเช้าวันนี้ยังไงบ้างครับทิศทางจะเป็นไปตามตลาดต่างประเทศไหมครับ
ค่ะ
เอ่อ มีโอกาสเป็นไปตามต่างประเทศแค่ในช่วงเช้านะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเปิดขึ้นมาแล้วคร่าวๆนะครับ ประมาณ ห้า นาทีเนี่ยเราเห็นได้ว่าตลาดก็บวกขึ้นมาครับ ห้าหก จุดนะครับ ด้วย
ครับ
ค่ะ
มูลค่าการซื้อขายอย่างบางนะครับ
อืมอืม
ซึ่งซึ่งน่าจะเป็นแค่ปฏิกิริยาการซื้อเก็งกำไรระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เจอแรงขายเพื่อลดน้ำหนักการลงทุน ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่า กองทุนในประเทศเนี่ยเริ่มทยอยละ
ครับ
นะครับทยอยขายละเพราะเขาก็คงเริ่มเห็นแล้วครับว่าทิศทางผลประกอบการมันออกมาโดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนั้นเรายังต้องระวังครับช่วงเช้าวันนี้อาจจะบวกบวกขำๆนะแต่สุดท้ายแล้วน่าจะซึมลง
ค่ะ
นะครับเราก็มีโอกาสที่จะกลับลงไป
ครับ
test พันสามร้อยยี่สิบ สูงนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะของการค่อยๆทยอยลดพอร์ตของนักลงทุนหลายๆกลุ่มเหมือนกัน เราประเมินกำลังจะก้าวเข้าสู่เดือนสิงหาคมช่วงนี้นี่ พอร์ตการลงทุนมันจะอยู่ในช่วงของการปรับฐานหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยนะครับก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่ามักจะเป็นเดือนที่มักจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญเกิดขึ้นนะครับเช่นนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีการปรับพุ่งขึ้นนะฮะหรือตัว
อืม ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่านะฮะสวนทางกับสกุลต่างๆทั่วโลกที่จะอ่อนค่านะครับซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนนะฮะเหมือนอย่างเช่นหลายๆปีที่ผ่านมาสูงมากเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือตัวอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง real interest rate เนี่ยมันติดลบหนักนะครับแล้วติดลบเกือบจะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับแล้วก็ตัว
อือฮึ
ยู เอส ดอลลาร์เองเนี่ยก็อ่อนค่า แรงมากในเดือนกรกฎาคมจนทำจุดต่ำสุดในรอบสองปีนะฮะดังนั้นในเดือนสิงหาคมเนี่ยถ้ามันมีจุดเปลี่ยนใดๆเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจากเดิมที่สถานการณ์ของดอกเบี้ยที่แท้จริงติดลบ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าที่มันเอื้อต่อตลาดหุ้นแล้วก็เอื้อต่อราคาราคาพวกสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นทองคำในการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเดือนสิงหาคมถ้ามันมีการกลับขาเกิดขึ้น นะครับดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาบ้างเอ่อ real interest rate เริ่มเด้งเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นมันจะมีโอกาสปรับฐานรวมไปถึงราคาทองก็จะปรับฐานด้วยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องระวังแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
สาเหตุอะไรล่ะที่จะทำให้ดอลลาร์มันพลิกกลับไปแข็งค่า real interest rate มีเด้งบ้างหนึ่งในสาเหตุก็คือเมื่อคืนนะฮะเราจะเห็น
ค่ะ
ครับ
ได้ว่านะฮะการประชุมเฟดนะฮะแล้วการแถลงของ เจ พาวเนี่ยเขาเขาไม่ได้มีอะไรใหม่
อือ
นะฮะ
ค่ะ
ฮึ
ไม่มีรีวิวเรื่อง yield curve control ไม่ได้มีเรื่อง negative rate ไม่ได้มีเรื่องการเรียกได้ว่า เพิ่มนะฮะเพิ่มช่องทางในการทำ คิว อี โดยเฉพาะการเข้าไปเรียกได้ว่าปล่อยกู้โดยตรงเลยนะยัดมือใส่ประชาชนเลยหรือการเข้าไปซื้อใน equity หรือซื้อตราสารทุนทั่วโลกเอ่ยเนี่ยไม่มีนะครับดังนั้นพอมันไม่มีอะไรใหม่เนี่ยแหละนะครับนั่นหมายความว่าเฟดเองเนี่ยกำลังจะเริ่มเพลามืออยู่แล้วพอที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ลด speed ในการเข้าซื้อพวกสินทรัพย์ต่างๆนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพวก
ครับ
stimulus package size มันก็จะเล็กลงจากเดิมเนี่ย สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญตอนนี้ก็จะเหลือแค่ประมาณหนึ่งล้านล้านเหรียญอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นโดยรวมๆแล้วผมคิดว่าเดือนสิงหาคมมันมันต้องระวังนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ อิงปัจจัยในประเทศกันบ้างครับ
ครับ
มาดูถึงเรื่องของการจัดตั้งตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆ และเมื่อวานนี้มีตำแหน่งผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่แล้วด้วยนะฮะ
ค่ะ
ปัจจัยจุดนี้เองพอจะเพียงพอที่จะดึงดูดความเชื่อมั่นให้กับบรรดานักลงทุนในการที่จะลงทุนหุ้นในกลุ่มภายในประเทศยังไงบ้างครับ
ครับ คือถ้าถ้าเป็นในเรื่องของการสลับปรับเปลี่ยนตัวผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับ
ครับ
เอ่อเป็นดอกเตอร์เศรษฐพุฒิขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าคงคงยังไม่ได้เห็นสัญญาณที่จะเห็นการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินที่แตกต่างไปจากเดิม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าดอกเตอร์เศรษฐพุฒิเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี และก็อย่างที่สองเนี่ยเป็นบอร์ดกนง.อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับดังนั้นดังนั้นทิศทางเนี่ยผมว่าก็ก็น่าจะคล้ายๆเดิม
อืมอืม
พอคล้ายๆเดิมเนี่ย การดำเนินนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหรือการตัดสินใจของกนง.ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปในทางที่ค่อนข้างที่จะ ทันท่วงที
อืม
ไม่เร็วไปแล้วก็ไม่ช้าไป
ครับ
มันคงไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไรหวือหวานะครับ
ค่ะ แล้วถ้าเราประเมินในช่วงเวลานี้นะคะกำหนดจุดที่นักลงทุนจะเข้าไปเติมพอร์ตหุ้น แล้วก็มองกลุ่มที่น่าสนใจเราประเมินตัวไหนเอาไว้บ้างคะ
คืออย่างแรก
ค่ะ
เราผมมองว่ากรอบการเคลื่อนไหวของตลาดเนี่ยมันจะถูกบี้ลงเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะหรือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ไม่เกินในสัปดาห์นี้นะสัปดาห์หน้ามันก็จะถูกบี้ลงมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ สัปดาห์ถัดไปเนี่ยมันก็จะเป็น
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะมันจะบี้ลงดังนั้นณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะเข้าไปลงทุนในหุ้นอะไรเนี่ยผมว่าไม่ควรเข้าไปลงทุนในหุ้นที่มันอยู่ภายใต้กระแสแล้วก็เรียกได้ว่ามีการเก็งกำไรกันขึ้นมาเยอะๆนะฮะอาจจะต้องระวังนิดนึงเช่นพวกกลุ่มส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ อืมฮึ
ค่ะ
มันมันรับข่าวไปเยอะละนะครับหรือแม้กระทั่งพวกกลุ่มพวกเอ่อเบเวอเรจนะฮะพวกเครื่องดื่มนะก็รับข่าวเรื่องคุณบอสไปเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรามาระวังถ้าเราจะเก็บจริงๆผมอยากไปเก็บพวกหุ้นปันผลดีนะฮะแล้ว
ค่ะ
อะฮะ
ก็ ผลประกอบการไม่ได้เลวร้ายมากนักนั่นคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
อืม
นะฮะคือใครไม่ชอบธนาคารผมไม่รู้แต่ผมดูงบแล้วผมชอบนะฮะดังนั้น
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าถ้ากลุ่มธนาคารมันมีการอ่อนตัวลงมานะฮะตอนที่ตลาดมันถูกกดลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยน่าสนใจในการเข้าไปเลือกเก็บโดยเฉพาะ บี บี แอล กับ Tisco นะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพบรรยากาศการลงทุนในเช้าวันนี้นะคะ
อืม
อย่างที่คุณประกิตว่าไว้แหละค่ะ หุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาค่อนข้างแรงนะคะ เช่นเดียวกันกับหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ เอส ไอ ซี ที หรือว่า Silicon Craft นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะกว่า
ครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จากราคาที่ ไอ พี โอ หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ ตอนนี้อยู่ที่ สี่ บาทกว่าๆแล้วค่ะ
แต่ในเชิงการเก็บระยะยาวคุณกรกิจก็แนะนำนะครับว่าในช่วงที่ราคาย่อลงมาสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยกลุ่มแบงค์น่าสนใจแกชอบงบนะเพราะว่ากลุ่มที่น่าสนใจทั้ง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
บี บี แอล นะครับรวมถึง Tisco น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันหุ้นแนะนำของรายการเราวันนี้ส่วนใหญ่แนะนำหุ้นในกลุ่มปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีแอดวานซ์ไอราแนะนำ
ค่ะ
ซี พี โอ นะครับแล้วก็ฟินันเซียที่ Global ครับ
ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ช่วงที่สองของรายการนะครับมีข่าวสารจากทางธนาคารไทยพาณิชย์มาฝากกันนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ได้มีการจัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ได้จัดพิธีถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ โดยมีดรวิชิตสุรพงษ์ชัย นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์เป็นประธานในพิธี นายอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดมิได้ และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพร้อมร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินครับ
ติดตามกันต่อนะคะที่การให้ความช่วยเหลือธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของพม.นั้นจับมือร่วมกับ ยู เอ็น ดี พี เปิดโครงการช่างผมอุ่นใจช่วยร้านขนาดเล็กทั่วประเทศค่ะโดยทางด้านของคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นประธาน
ภาครัฐ ที่เดินหน้า ในเชิงรุก แล้วก็เป็นการร่วมมือกับภาคเอกชน และก็องค์กรระหว่างประเทศ
ในการแถลงข่าวโครงการช่างผมอุ่นใจซึ่งจัดขึ้นโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยมี นายโรเริมโนเมแยผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยหรือ ยู เอ็น ดี พี และดร.ณรงค์ศรีเกรียงทองประธานสมาพันธ์เครือข่ายช่างผมเสริมสวยและความงามนานาชาติโดยคุณจุติกล่าวว่าสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศและประชาชนได้รับความเดือดร้อนในวงกว้างรวมทั้งสถานประกอบการจำนวนมากที่ต้องหยุดกิจการชั่วคราวหรือปิดกิจการลงซึ่งธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงคือกิจการร้านเสริมสวยที่ต้องปรับรูปแบบการบริการรวมถึงการที่ต้องจัดหาวัสดุอุปกรณ์ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคส่งผลให้ต้นทุนการประกอบกิจการเพิ่มมากขึ้นสำหรับโครงการช่างผมอุ่นใจมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเจ้าของร้านบาร์เบอร์และร้านซาลอนขนาดเล็กให้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างปลอดภัยตามมาตรการผ่อนปรนของรัฐบาลโดยปฏิบัติตามมาตรฐานด้านสุขอนามัยของร้านบาร์เบอร์และซาลอน
เป็นการปฏิรูปการทำงานของภาครัฐที่เดินหน้าในเชิงรุกแล้วก็เป็นการร่วมมือกับภาคเอกชนแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศ นะครับเพื่อให้งานนี้ประสบผลสำเร็จเพราะประเทศไทยนั้นก็ค่อยๆเริ่มเปิดประเทศเริ่มให้ทำกิจกรรมมากขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมโดยรวมครับ
ค่ะ โครงการช่างผมอุ่นใจนะคะ ทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวก็จะเปิดรับสมัครนะคะ ช่างประกอบการเสริมสวยและทำผมไม่ว่าจะเป็น barber หรือซาลอน แต่เป็นร้านขนาดเล็กที่ไม่เกิน สาม เก้าอี้นะคะ เพื่อมาร่วมอบรมกับเราจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพัน คน โดยเปิดรับสมัครออนไลน์ตั้งแต่บัดนี้นะคะ แล้วก็มีการแจกประกาศนียบัตรรวมทั้งจะแจกเครื่อง เรียกว่าเครื่องมือสำหรับช่างผมอุ่นใจที่เป็นการนำมาใช้สำหรับร้าน ที่ถูกสุขลักษณะต่อไปนะคะก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะที่มีคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ย รีบมาสมัครนะคะใครครบก่อนได้ได้ก่อนนะคะ หนึ่งพัน คนค่ะ
ขอเชิญชวนผู้สนใจนะคะสามารถสมัครผ่านแฟนเพจ Facebook กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ หรือโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ถึง หก ค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้ติดตามกันได้หลากหลายช่องทางนะครับ Facebook ก็ได้หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะมาลุ้นกันนะคะกับราคาทองคำที่เช้าวันนี้ขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดนะคะที่เคยทำไว้อีกครั้งจะผ่านไปได้หรือไม่แนวโน้มราคาทองคำในไทยเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนเทคนิคและวิธีการกับทุกสัญญาณการลงทุน หุ้น ทอง กองทุน เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่ สอง และพุธที่ สี่ ของเดือน แล้วมาอัปเดตกันนะคะ
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอย่างที่เกริ่นกันไว้ฮะทองคำร้อนแรงต่อเนื่องครับราคาตลาดโลก
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะ
ราคาในบ้านเราเช้านี้ขึ้นมาอีกห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับลุ้นการจะถึง สามหมื่น หรือเปล่าตอนนี้หลายคนในเฝ้ารอนะฮะวันนี้ชัดเจนมากๆนะครับเราจะพูดคุยกับทางคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
วาย แอล จี Bullion International จำกัดนะครับตอนนี้อยู่ข้างๆเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเบนมาพอดีเลยนะคะเช้าวันนี้ตลาดเอเชียขึ้นไปทดสอบไฮที่ทำไว้เมื่อวันอังคาร ยี่สิบแปดใช่ไหมคะหนึ่งเก้าแปดศูนย์
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อีกครั้งแต่ยังไม่
ใช่ค่ะ
อืม
ผ่าน
ใช่ค่ะ
เรามองสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
จริงๆ ข่าวที่หนุนให้ทองขึ้นมา test all time high ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เรื่องของผลการประชุมเฟดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยเอาไว้นะคะ แต่ว่าจุดยืนในเชิงผ่อนคลายนโยบายทางการเงินที่เขาเรียกได้ว่าให้คำมั่นนะคะ ว่าจะรักษาต้นทุนกู้ยืมอยู่ในระดับต่ำต่อไป
ค่ะ
จนกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดจะพอใจค่ะ ตลาดคาดการณ์ต่อนะคะว่าต่อให้เฟดไม่ออกมาตรการใดๆเพิ่มเติม
อืมอืม
ก็น่าจะคงให้ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ระดับต่ำนะคะ รวมถึงอัดฉีด
ค่ะ
คิว อี ต่อไปนะคะ สถานการณ์เหล่านี้แน่นอนว่าเป็นปัจจัยหนุนทองค่ะ เพราะว่านี่คือปัจจัยหลักเลยล่ะค่ะที่ทำให้ทองปรับตัวสูงขึ้นในในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ดังนั้นโมเมนต์เหล่านี้เนี่ยถ้ายังดำเนินต่อไปก็น่าจะทำให้ทองคำมีโอกาสสดใสในอนาคตค่ะคุณแพนคุณตั๊ก
ครับ ในเชิงของ จี ดี พี สหรัฐกันบ้างครับกำลังจะมีการประกาศไตรมาสที่สอง แน่นอนหลายคนคาดการณ์ว่าน่าจะอาจจะต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวตรงนี้มันจะยิ่งหนุนราคาทองคำให้ไปต่อได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
สำคัญมากค่ะคุณตาเพราะว่านอกจากเฟดแล้วเนี่ย
ครับ
จี ดีพี
ค่ะ
วันนี้เนี่ยจะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าตลาดคาดการณ์ในวงกว้างค่ะว่า
ครับ
ตัว จี ดี พี ไตรมาสสองจะหดตัวมากที่สุดนะคะ
อืมอืม
มีการคาดการณ์ว่าอาจจะหดตัวราวๆลบสามสิบสี่ถึง
ค่ะ
อืม
ลบสาม สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็น
อืม
ครับ
ระดับที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นตัวเลขอย่างงี้ <chuckles> ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาดไว้ก็ยิ่งเสริมมุมมองค่ะว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าเฟดจะต้องผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อไปนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
เพื่อกระตุ้นให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นมาให้ได้ไม่ใช่แค่เฟดเท่านั้นค่ะก็มีคาดการมีการคาดการณ์ต่อนะคะว่าตัวรัฐบาลของสหรัฐค่ะน่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังเพิ่มตอนนี้
อืม
ครับ
ก็กำลังคุยกันอยู่นะคะว่ามาตรการใหม่อาจจะมีมูลค่าราวๆหนึ่งล้านล้านดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินพวกนี้ค่ะทั้งในแง่ของการเงินแล้วก็การคลังที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจก็เป็นปัจจัยที่ทำให้สภาพคล่องของดอลลาร์เนี่ยเรียกได้ว่ามหาศาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การที่มีสภาพคล่องมหาศาลเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันตัวสกุลเงินดอลลาร์นะคะให้สูญเสียสถานะสกุลเงินปลอดภัยในช่วงที่
ค่ะ
อือฮึ
ผ่านมา กลับมาเคลื่อนไหวสะท้อนปัจจัยพื้นฐาน
อือฮึ
จะเห็นได้ว่าตัวดอลลาร์อ่อนค่าลงมาต่อเนื่องค่ะล่าสุดถ้าดูกราฟดอลลาร์นะคะจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าตอนนี้ดอลลาร์เคลื่อนไหวในทิศทางขาลงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญในเชิงเทคนิคเองเนี่ยดอลลาร์เขามีสัญญาณอันหนึ่งค่ะเขาเรียกว่า dead cross นะคะ
อือฮึ
dead cross เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ขาลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นแล้วในตัวดอลลาร์ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อืม ค่ะ
แนวโน้มเหล่านี้ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำในระยะถัดๆไปค่ะ
ค่ะ และปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันอยู่มาจากเหตุผลเดียวเลย ก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
สิบเก้านะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยอัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อเป็นหลักแสนต่อวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้นักลงทุนเขามองอัตราการติดเชื้อหรือว่าอัตราการตายมากกว่ากันคะ เพราะว่ามันพุ่งสวนทางกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
เรียกได้ว่าดูทั้งสองตัว
อา
ครับ
นะคะมีผลทั้งสองตัวเลยก่อนหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าจำนวน
ค่ะ ค่ะ
new case หรือจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ย new case น้อยลงละ
อืม
ครับ
ตัวการเสียชีวิตเนี่ยกลับปรับตัวสูงขึ้นในสหรัฐนะคะแน่นอนค่ะไม่ว่าตัวเลขในฝั่งไหนจะปรับตัวสูงขึ้นก็บั่นทอนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจทั้งสิ้นค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อือฮึ
นอกจากนี้ค่ะแม้ว่าสถานการณ์ในบางรัฐเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นแต่ก็มีความเสี่ยงค่ะที่อาจจะเกิดการระบาดในอีกบางรัฐเช่นเดียวกันค่ะเรียกได้ว่าการแพร่กระจายนะคะจากรัฐหนึ่งไปสู่รัฐหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐยังคงมีความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ อืม
อือฮึ
แน่นอนสถานการณ์เหล่านี้ถ้ายังคงอยู่ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
หนุนทองคำต่อไปเพราะอะไรเฟดก็ต้องผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน
ค่ะ อืม
รัฐบาลสหรัฐก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังนะคะนักลงทุนก็ระแวงจะซื้อหุ้นก็กลัวนะคะหุ้นจะปรับตัวลงก็ซื้อหุ้นพร้อมๆกับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตัวทองคำ
อืม ค่ะ อา
ควบคู่
นะคะ
ค่ะ
ไปด้วยอืม
ถูกต้องค่ะเรียกได้ว่าป้องกันความเสี่ยงค่ะเห็นได้ชัดเลยค่ะกองทุน
ครับ
เอส พี ดี อาร์ มีการเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องในปีนี้นะคะ
อืม
อืม
ครับ
แค่เฉพาะ เอส พี ดี อาร์ กองเดียวเนี่ยซื้อทองคำเพิ่มประมาณสามร้อยสี่สิบกว่าตันแล้วในปีนี้
ค่ะ
แต่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะ
อืม
เอส พี ดี อาร์ เท่านั้นค่ะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
กองทุน อี ที เอฟ ทั่วโลกก็มีการถือครองทองคำเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะ
อือฮึ
แนวโน้มเหล่านี้ถ้ายังดำเนินต่อไปก็มีแนวโน้มหนุนทองคำแต่ค่ะทองไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าสองสัปดาห์นี้จะเหมือนขึ้นเป็นเส้นตรง
อะ
ครับ
ก็ตามแต่จะเห็นได้ว่าพอทองขึ้นมาแรงเทสพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
ฮะ ค่ะ
ใครที่ ดูราคาในวันอังคารก็จะตกใจมาก
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่า
อา
ขึ้นแรงแต่ว่าลงแรงแบบ เจ็ดสิบห้า เหรียญภายใน
อ๋อ
อือฮึ
ระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าขึ้นแรงได้ก็ต้องลงแรงได้ เพราะฉะนั้น
อืม
การลงทุนของนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
อือฮึจากปัจจัยทั้งหมดที่ดูเหมือนมันเกื้อหนุนมากๆ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่อาจจะกระทบต่อราคาทองคำรวมถึงกรอบความเคลื่อนไหวราคาทองคำที่เรามีการตั้งเป้าหมายในครั้งนี้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาทองคำในบ้านเราด้วย เพราะว่าในอีกแง่หนึ่งบาทก็แข็งค่าขึ้นเหมือนกันช่วงนี้
ถูกต้องค่ะ
อืม
ค่ะ
เรื่องแรกก่อนค่ะ downside risk หรือปัจจัยเสี่ยงที่อยากให้นักลงทุนเราระวังเอาไว้นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
การระบาดโควิดเป็นต้นเหตุนะคะ
อืม
อืม
ก็ต้องดูว่าถ้าโควิดเริ่มหายไป
อืม
มีการพัฒนาวัคซีนใช่
วัคซีนอืม
ค่ะ
ค่ะมีการกระจายวัคซีนได้อย่างทั่วถึงนัก
ครับ
ค่ะ
ลงทุนรวมถึงผู้คนกลับมาเชื่อมั่นเศรษฐกิจฟื้นตัวก็ต้องระวังค่ะว่าเฟดเองรัฐบาลเองที่เคยกระจายเงินอยู่ในระบบอาจจะต้องถอนใช่ค่ะ
อือฮึ ปั๊มเงินมา <chuckles>
ค่ะ
ถอนระบบถอนเงินออกจากระบบเศรษฐกิจก็ต้องระวังว่าทองจะปรับตัวลดลงได้นะคะอีกหนึ่งจุดค่ะ
ครับ อืม อือฮึ
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อืม
เพราะเขาซื้อทองก็เลยขึ้น
ค่ะ
อืม
ถ้าหากว่า เอส พี ดี อาร์ เริ่มมีการทยอยลดการถือครองทองคำต่อเนื่อง
อา
ในปริมาณมากๆก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งที่นักลงทุนทองคำจะต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
สองเรื่องนี้เนี่ยเป็นสองเรื่องหลักที่อาจจะทำให้ทองคำเปลี่ยนทิศได้นะคะแต่ตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนนะคะเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัวก็เชื่อได้ว่าทองคำก็น่าจะปรับตัวขึ้นต่อไปแต่อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเป็นระยะดังนั้นพอไปดูกรอบการลงทุนทองคำนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
คะแนะนำว่าช่วงนี้เน้นลงทุนระยะสั้นค่ะ
ครับ
จุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเนี่ยอยากให้รอดูใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญมากที่สุดนะคะ
อืม
โซน หนึ่งพันเก้าร้อยหก หนึ่งพันเก้าร้อย
ค่ะ
ถ้ายืนอยู่ก็แนะนำว่าทยอยเข้าซื้อแบ่งไม้นะคะไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็ซื้ออัดเต็มเลยนะคะเพราะว่าทองยังมีความผันผวนค่ะ
เออ ครับ
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าหลุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญก็ค่อยถอยจุดซื้อบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด
อือฮึ
ถึงหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ค่ะแน่นอนทองขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
เรามองว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สองพัน เหรียญเป็นจุดที่ควรจะแบ่งทองคำออกขายบ้างเพื่อลดค
ค่ะ อา
อืม
วามเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าขึ้นไปยืน สองพัน เหรียญได้ก็ค่อยถือต่อไปรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปค่ะ
อือฮึ
เรียกได้ว่าเป็นมุมมองเชิงบวกที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ
ค่ะ อา
อืม
มองบวกก็จริงแต่ว่าทองคำยังมีความผันผวนนะคะแล้วก็อาจจะมีแรงขายในระหว่างทางถ้าไม่อยากตกใจไม่อยากรับความเสี่ยงมากก็ทยอยทำกำไรระยะสั้นค่ะ
ครับ อา
ค่ะนะคะก็เป็นกรอบให้กับนักลงทุนเอาไว้แล้วค่ะเพื่อที่จะบริหารจัดการพอร์ตของท่านนะคะเพราะว่าแต่ละคนลุ้นไม่เหมือนกันคนไม่มีทองลุ้นให้ลงคนมี
ครับ อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทองลุ้นให้ขึ้นนะคะก็จะได้ไปวางแผนจัดการกับพอร์ตของคุณผู้ชมได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและหมดเวลาของรายการลงแล้วนะคะเราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ